สวัสดีครับ วันนี้เชฟชาติจะนำสูตรแป้งทอดไก่อร่อยๆมาฝาก เอฟ ซี กัน เป็นสูตรใส่งา สีสวยหอมกรอบอร่อย จะทำทานทำขายง่ายๆครับ เราก็จะมาทำแป้งทอดกันเลยนะครับ ก็จะมีแป้งข้าวเจ้าแล้วก็แป้งทอดกรอบนะครับ ก็มีรสชาตินะครับผงปรุงรสเกลือ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ แล้วเราก็ลงเป็นน้ำเย็นจัดนะฮะท่านผู้ชม ลงไปครับ ผสมแป้งให้แค่พอมีความเหนียวนะครับ อย่าให้แป้งหนาจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเติมนะฮะท่านผู้ชมอย่าเพิ่งลงทีเดียวเยอะนะครับน้ำนะฮะค่อยๆเติมไปนะครับ เดี๋ยวลงเป็นพริกไทยป่น ตามด้วยงานะครับ งานี้ใส่เยอะได้ตามชอบนะครับ คลุกเคล้าอีกรอบนึงฮะมาเติมเป็นสีส้มแดงเอาแค่พอมีสีนะครับอย่าให้สีจัดจนเกินไป คลุกเคล้าซ้ำครับเท่านี้แป้งทอดเราก็ได้นะครับไปทอดกันเลยนี่นะฮะนำไก่ชุบลงไปที่แป้ง แล้วนำลงทอดครับใช้น้ำมันร้อนปานกลางในการทอดฮะท่านผู้ชม ค่อยๆไล่ไฟไปนะครับ นี่นะครับลงไปครับเอาด้านเนื้อลงก่อนนะครับ ปล่อยไว้สักพักค่อยมา ขยับไก่นะครับ อย่างนี้นะฮะ ให้เขาเริ่มสีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ แล้วเราค่อยมากลับ เอาด้านหนังลงนะครับอย่างนี้นะครับ ยังใช้ไฟ กลางในการทอดนะครับ เราจะกลับไก่ของเราอยู่ที่สองรอบนะฮะท่านผู้ชม นี่นะฮะแช่ไปไล่ไปเรื่อยนะครับนี่ฮะมากลับอีกรอบครับ ไก่เราก็เริ่มสีสวยสีชัดเจนขึ้นนะครับ นี่นะครับสีสวยกรอบได้ที่ตักพักให้สะเด็ดน้ำมัน ครับตักขึ้นมา สีสวยมากๆครับ นี่นะครับ ก่อนนำไก่ลงทอดช้อนเอางาเอาแป้งที่หลุดออกมาเนี่ยขึ้นให้หมดก่อนนะครับทอดออกมาสีสวยหอมกรอบอร่อยก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทำทานกันดู อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ